สวัสดีแฟนเพจที่น่าฮักทุกท่านตอนดึกๆนะจ๊ะนะคะ คืนนี้ผมจะปากู้คนมาแป๋งผัดตับใส่ดอกหอมนะครับเนาะก่อนอื่นวัตถุดิบที่ต้องมีก็คือตับนะครับ จะแจ้ตับหมูตับหมาได้หมดนะครับ กินได้นี่เป็นกินนะนะนะครับเนาะแล้วแต่มากเลย หลังจากซอยแล้วนะครับเฮาก็จะใส่เกลือแล้วก็จะกันนะครับกันไปเรื่อยๆเลยนะครับเนาะแล้วเฮาก็จะเอาไปซ่อยซ่อยล้างเนี่ยเอาจนมันขาวเปิดเจอะเฮ้ยอี้เลยนะครับถ้ามันเปิดอี้ก็ถือว่าได้กินละโอเคนะฮะเนาะต่อไปก็เป็นดอกหอมนะครับ อันนี้ก็คือดอกของต้นหอมนั่นเองนะครับผมเนาะ ความยาวแล้วแต่มากเลยนะครับ ใครจะตัดยาวเป็นเมตรก็ได้จะมีใครว่านะเนาะ อ่ะโอเค ต่อไปนะครับเฮาก็จะเอาน้ำมันใส่หม้อขางนะครับ เอากระเทียมใส่ลงไปนิดหน่อยนะครับเนาะ แล้วเฮาก็จะเอาตับเฮาลงไปผัดเลยนะครับ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสกาลุงแดงเกลียวเมี่ยงนิดหน่อยนะครับ ซอสหอยนางรมตาพัดลมคอเงี่ยงนะฮะ แล้วก็จะเป็นนี่เลยนะครับซีอิ๊วขาวตาคนเมาคีโลเครื่องนะฮะ หลังจากเราใส่กู้อย่างเข้าไปเรียบร้อยแล้วเฮาก็จะเอาดอกหอมใส่ไปเลยนะครับ หลังจากเราใส่ดอกหอมเสร็จนะครับเราก็จะเปิดไฟนะครับ เอาให้มันร้อนแรงดุจนรกเลยนะซูเนอร์ <laughs> สักบืนสักเมื่อก็ปอแล้วก็ถือว่าได้แล้วนะครับผมเนาะเปาะนะครับผมเนอะบ่ต้องผัดเมินนะครับ ถ้าผัดเมินเนี่ยมันจะยอบนะครับ แล้วมันจะกินบลำนะผมบอกเลยนะจ๊ะ แค่นี้แหละกินกับข้าวสวยฮ้อนๆเหมาะนะครับผมเนาะคืนนี้ใครยังมานอนแต่ก็ขอกราบสุมาอภัยตัวกันแล้วกันนะจ๊ะ มา everybody ยอกสูรับได้ค่ะคือ